มาแล้ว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 
กีฬาพร้อม ศูนย์ต่อหนึ่ง
ครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามพัฒนาการหนึ่งร้อยนะครับ เป็นเหลี่ยมหลังเท้านะครับ ไม่ใช่ฟรีข้ามฟรีนะครับเหลี่ยมหลังเท้าล่างข้ามหลังเท้าล่าง เป็นระหว่างสุชินบางบ่อกับเจ้าป๊อบบัวใหญ่นะครับฝั่งนู้นจะเป็นน้องกาฟิล กับเจ้าเต่านะครับ เป็นหลังเท้าล่างเท่านั้นนะครับ เอากาฟิลว่าไง เอากาฟิลหลังเท้ามา เอาเจ้าป๊อปเปิดหนึ่งเอาสุชินสองเอายอดเอาไม่ข้ามโอ้โห ใครที่อยู่ทางบ้านก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแอดมินมาที่สนามพัฒนาการนะครับวันนี้ ฝนตกนะครับฝนตกก็ไม่ใช่อุปสรรคนะครับสำหรับนักกีฬาย่านพัฒนาการประเวศ เอาเสิร์ฟหลังเท้ามาเอาป๊อปเปิดหนึ่ง สุชินยังได้อยู่เอาสุชินข้ามไปเจ้าเต่าเปิดหนึ่งสองเอ้ยเปิดแตกนะครับ ทักทายคุณเฉลิมชาติวงศ์เสนาด้วยนะครับทักทายโปรเมด้วยนะครับ
กีฬาพร้อม หนึ่งต่อหนึ่ง เปิดไป
เอาละครับฝั่งสุชินกับเจ้าป๊อบนำอยู่ที่สองหนึ่งนะครับ
กีฬาพร้อม สองต่อหนึ่ง
เปิดหนึ่งสองเอาข้ามมา สุชินเปิดสองเอาข้ามไปเจ้าเต่าเปิด ข้ามมา เอาว่าไงยังอยู่ไม่อยู่เอาอยู่กาฟิวเปิดหนึ่งสองเอาเจ้าป๊อบบัวใหญ่เรียบร้อยโอ้โหนะครับ ทักทายเพื่อนสมาชิกที่อยู่กันทางบ้านนะครับท่ามกลางสายฝนนะครับตอนนี้ ฝนตกนะครับ สนามพัฒนาการ ซอยหนึ่งร้อยฝนตกนะครับ
หนึ่งต่อสอง
ขอบคุณนะครับขอบคุณโปรเมที่แชร์ให้นะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิด สอง เอาเอาทันไหมโอ้ยังทันอยู่นะครับอยู่ที่เจ้าเต่าเอาข้าโอ้ยไม่ข้าม
เสิร์ฟสูงๆนะสุชินเสิร์ฟไปบักแว่นสูงๆนะเสิร์ฟโค้งๆนะสูงๆไกลๆ
กีฬาพร้อม สองต่อหนึ่ง
สองต่อหนึ่งนะครับเอาเปิดหนึ่ง สองเอาข้ามมาเอาเจ้าป๊อปเปิดสองเอาข้ามไปกาฟิวเปิดหนึ่งยกสองเอาข้ามมา เจ้าป๊อปเปิดเอ้ยเปิดแตกไม่แตกโอ้โหยังอยู่ เอาเปิดสองเอาข้ามมาก่อนสุชินเปิดเอาเอาเสียไม่เสียโอ้ยเสียแล้วครับ ฝนตกนะครับตอนนี้ที่สนามนะครับ กองเชียร์กำลังอยู่ใต้ชายคานะครับ
ซ่าป๊อปซ่าซ่าน้อง ไปไปไล่ยิงไป
เป็นตะกร้อหลังเท้าล่างนะครับ เอา โอ้โหแน่นจริงๆนะครับน้องกาฟิลนะครับ ปาฟิวแถวปีดีนะครับเอาเปิดโอ้ยเปิดแตก เป็นเหลี่ยมหลังเท้าล่างเท่านั้นนะครับ
กีฬาพร้อม สองต่อหนึ่ง
สองต่อหนึ่งนะครับเอาเปิดสองสาม เปิดหนึ่งเอา เอาละครับใครจับพื้นหลังเท้าดีกว่ากันนะครับระหว่างน้องกาฟิลสุชิน เอาเปิดขึ้น เอาละครับเอากาฟิลเอาสุชินเอายังได้อยู่โอ้โหคุกคิกคุกคิกเอาสวนกลับมาเอาแล้วครับ ใครใครพื้นไม่ดีนะครับคงเปิดเข้าป่าเข้าดงแน่นอน เอ้าไม่ข้ามโอ้โห
ซ่าซ่าน้องซ่าซ่า ซ่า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 
ทักทายคุณ ธีรพงษ์นาสะอ้านด้วยนะครับ
กีฬาพร้อม หนึ่งต่
ถอยน้องถอยไป
เอาละครับน้องกาฟิลนะครับฝั่งนู้นนะครับเอาโยนมาข้างหลังเอาจับป้อเปิดหนึ่ง เอาสุชินว่าไงสุชินยอดไปเอาอยู่ไม่อยู่เอา น้องกาฟิลยังได้อยู่นะครับโอ้โหถือว่าพื้นแน่นนะครับเด็กอายุ ยังไม่ถึงยี่สิบนะครับ อายุเพิ่งสิบสี่สิบห้านะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็สิบเจ็ดถ่ายบัตรนะครับต้องเป็นเด็กชายนะครับตอนนี้ก็เจ็ดขวบถ่ายบัตรแล้ว โอ้โห เอาเอาวิ่งวิ่งโอ้ทันไม่ทันเอายังได้อยู่ เอายังสวนกลับมาเอาแล้ว โอ้โหแล้วครับ ใครจะนิ่งกว่ากันนะครับระหว่างสุชินบางบ่อเจ้าบ๊อบบัวใหญ่ฝั่งนู้นเป็นน้องกาฟิลกับเจ้าเต่าแล้วครับ เอาแล้ว เอาขาอ่อนแล้วออกโอ้โห
ดีน้องเรียนดี ดีน้องดี
กีฬาพร้อม สองต่อหนึ่ง
สองหนึ่งนะครับ
ต่อออก
ลูกออกนะครับ ทักทายทั้งสามสิบสามท่านนะครับ
ใส่แว่นนะเขาเตะใส่ลูกโป่งไหม
กีฬาพร้อม
ทักทายแอดเจมด้วยนะครับ ป๋าไม่ได้ไปบ้านฝางนะครับทำงานวันเสาร์แล้วครับเลิกเย็นนะครับเลยไม่ได้ไปนะครับ เอาเปิดหนึ่งสองเอ้าข้ามไปแล้ว อยู่ที่เจ้าเต่าโอ้ยไม่ข้าม อ่าครับฝนตกไม่ใช่อุปสรรคครับสำหรับนักกีฬาตะกร้อชิงเงินรางวัลนะครับ ฝนตกทั่วนะครับกรุงเทพก็ตกนะครับขอนแก่นก็ตก ถามว่าที่ไหนไม่ตก น้อยนะครับ ช่วงนี้พายุเข้านะครับ กรมอุตุว่าพายุเข้าตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบเก้าแต่วันนี้ก็วันที่สามสิบแล้วครับยังมีฝนตกอยู่ครับ ตกทั่วนะครับต่างจังหวัดก็ตกในกรุงเทพก็ตกนะครับ สำหรับสนามกีฬากลางแจ้งก็ ต้องเป็นแบบนี้นะครับตกไปปล่อยก็เตะกันนะครับ เอาเซอร์ไปเอากาฟิวเปิดหนึ่งสองเอาเอาแล้วไปแล้วครับสามหนึ่งแล้วครับ ฮะ
กีฬาพร้อม
รู้เรื่องครับป๋าผมร้องเลย
สาม ต่อหนึ่ง
ครับครับครับผมร้องฟังสองร้อยพอ อย่าไปเล่นหลายป๋า
เอาไปไปมัน เอาแล้วครับ เอาข้ามไปเอาฟิวเปิดหนึ่งสองเอากับฟิวสวนมาข้างหลังเอาแล้วสุชินว่าไงสุชินว่าไงข้ามไปก่อนเอาเจ้าเต่าเปิดหนึ่งเอาสองเอาข้ามมาเจ้าป๊อปเปิดหนึ่ง สองเอาสองข้ามไปแล้วเอา
เอเป็นส่ง กีฬาพร้อม หนึ่งต่อสาม
หนึ่งต่อสามนะครับ เอาละครับ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบใครหรอกครับท่ามกลางสายฝนนะครับใครใครหลุดก็คือหลุดนะครับ
แต้ม
พยาเยี่ยมโอ้ไปไกลได้มันหนากล้อง
โอ้โทษโทษป๋า
โอ้ยจะว่าเจ้าของยืนให้หยังท่านเนี่ย
ไปอยู่เขาเพิ่นสิลงอีก
โอ้ยคนหนึ่งไหลสวนมันยืนขวางหน้ากล้องกันครับ
ช้าๆหน่อยชิน ช้าช้าถ้าเหนื่อยแล้วช้าเลยช้าเลยช้าเลยเออ
พญาวิน พญาวิน เจ้าไม่ต้องมายืมนั่งทางเขานำตะกร้อมันเจ้าหลบยาก เอานะครับทักทายทั้งยี่สิบสามท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝนตกนะครับฝนตกปล่อยๆนะครับ แต่สนามเป็นพื้นหยาบนะครับมันเลยซึมไปในพื้นนะครับ
กีฬาพร้อม
ไม่ลื่นนะครับ ยังพอเล่นได้นะครับ
สอง ต่อสาม
สองสามนะครับโอ้โหแต้มไล่มาแล้วครับ
ได้แต้ม
เอาละครับตอนนี้แต้มเท่ากันแล้วครับสามสามนะครับ
กีฬาพร้อม กีฬาพร้อม สาม ต่อสาม
สามต่อสามนะครับ
กีฬาพร้อม สี่ต่อสาม
สี่ต่อสามนะครับ เอาละครับอยู่ฝั่ง สุชินแต้มตามแล้วนะครับ
กีฬาพร้อม ห้าต่อสาม
ห้าต่อสามเลยนะครับ
ได้แต้ม
ไปแล้วครับหกต่อสามแล้วครับ เอาละครับพ่อใหญ่นี่มันยืนมังหน้ากล้องกันเซ้ยยางมากนี่
กีฬาพร้อม อีกครั้งครับ
ทักทายแฝดคุชลินด้วยนะครับ ป๋าหล่อนะครับ
กีฬาพร้อม หกต่อสาม
หกสามนะครับ
ได้แต้ม
ไปแล้วครับเจ็ดต่อสามแล้วครับ
กีฬาพร้อม เจ็ดต่อสาม ก็ดีได้แต้ม
ไปแล้วครับแปดต่อสามแล้วนะครับ
กีฬาพร้อม แปดต่อสาม ได้แต้ม
โอ้โหเปลี่ยนฝั่งกินไปสองแต้มสามแต้มเลยนะครับตอนนี้แต้มนำที่เก้าต่อสามแล้วครับ
กีฬาพร้อม เก้าต่อสาม ได้แต้ม
สิบต่อสามโอ้โห
กีฬาพร้อม สิบต่อสาม
สิบต่อสามนะครับ
ได้แต้ม
เอาละครับแต้มเดียวเกมนะครับโอ้โหเปลี่ยนฝั่งไม่ได้สักแต้มแล้วมั้งนะครับ ตอนนี้นำไปที่สิบเอ็ดต่อสามแล้วนะครับ
กีฬาแต้มเดียวเกม สิบเอ็ดต่อสาม เกมของนักกีฬาทั้งสองทีม มีคู่ต่อไหมครับ
เอาละครับจบเกมไปแล้วนะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ